ฮัลโหลสวัสดีตอนมืด ฮัลโหลสวัสดีตอนมืดโอเคครับวันนี้ก็ ขอลาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้โหเราพัฒนาไปเยอะแล้วนี้ทางไปไหนเดี๋ยวก็รู้ ทางไป โดยชาติ ไอ้ เงียบ บนชานะ ดูนะจะล็อกตัวเองไว้แบบ ตึ๊บจับ กลับเถอะ วันนี้ผมจะมาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยเอ้ย หว่านข้าวทำนากัน ซึ่งข้าวก็ต้องใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ใช้ไหนมันเตอร์ เอามาหมดเลย เออเนี่ยคือฟาร์มหลังบ้าน ออกทางนี้ก็ได้เว้ย <laughs> ทางออกใหม่นะ จะเริ่มหว่านตั้งแต่ตรงไหนดี ยับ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  ยับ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  โอ้ เสียงเร็วกว่าทำนะเนี่ย ทำมันยังยากกว่าเสียงเลย อ่ะหมด อ้ายหมดหมดหมด อึด หายหมดเลยเอา ให้เหลืออันนึง ช่างเถอะ แค่นี้พอ น่าจะพอมั้ง วงเล็บมั้งนะ แวบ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  อันนี้เป็นแค่คลิปสั้นๆนะฮะเรื่องก็ไม่มีอะไรมาก เป็น part ที่14นะฮะ แวบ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  อ้าวชุบ เชียบเลย หนึ่งสองสามสี่โอเคครับ วันนี้ ยังเว้ยยัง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  โอ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมขอลงไปเคลียร์ ข้างล่างก่อน ซึ่งปลูกข้างบน มันจะโตเร็วกว่าข้างล่างนะเพราะมันมีแสง มันไม่ drop เมล็ดให้เรามั่งเลย drop แต่อันเดียวเนี่ยเรามาสองอันมั่ง เออ อย่างน้อยเราก็ได้ข้าวมานะ พัน monster ไป เอาทางนี้ง่ายกว่า กดปุ่ม ไม่เอา โอ้ยกดปุ่มมัน ทำไมวะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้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  เย่พุทธังเอาตังใส่ตู้ธรรมังเอาตังใส่โต๊ะสังฆังเอาตังใส่โต๊ะพามาอยู่ทุกตู้กระตังเฮ้ บ๊ายบาย